พัลวันไม่จบ แจ๊คห้ามไม่อยู่ ปะทะจตุรงค์ถึงขั้นเลือดออก หลังจากที่ไปเปิดศึกกันกลางรายการดังครับ จตุรงค์ โพธารามปะทะนิกกี้ ณฉัตร ทั้งลุ้นกับคู่ของนิกกี้กับใบเฟิร์น พัสกรตกลงจะจีบกันจริงไหมพ่อลงจะกีดกันขนาดไหน ล่าสุดหนุ่มแจ๊คแฟนฉันนะครับที่จะพยายามห้ามศึกครั้งนี้ โดยโพสต์คลิปและภาพในรายการครับขณะที่เข้าห้ามตลกรุ่นพ่อปะทะกับนิกกี้ ณฉัตร แต่สุดท้ายนะครับแจ็คกลับปะทะกับจตุรงค์ซะเอง จนใบเฟิร์น พัสกรนะครับลูกสาวของจตุรงค์และทุกคนบนเวทีครับอย่างดีเจนุ้ยต้นหอมศกุนตลานะครับเข้าไปห้ามพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าพ่อใจเย็นๆครับฮ่าฮ่าฮ่า โดยชาวเน็ตนะครับยังได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแจ็คทำร้ายพ่อตาทำไมแถมงานนี้ครับเดือดหนักแจ็คนะครับเล่นซะถึงขั้นเลือดออก เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ